ในผู้ป่วยที่มีอาการปวดศีรษะที่ได้รับการวินิจฉัยแยกโรคแล้วว่าไม่ได้มีปัญหามาจากสาเหตุในสมอง ไม่ว่าจะเป็นโรคเส้นเลือดสมองตีบ เลือดออกในสมอง หรือว่าเนื้องอกในสมอง ท่านสามารถเข้ารับการรักษาโดยการทำกายภาพบำบัดได้ค่ะ วันนี้หมอจะมาพาไปพบกับการทำกายภาพบำบัดเพื่อลดอาการปวดศีรษะกันนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ เครื่องคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าหรือ Transcranial Magnetic Stimulation หลักการทำงานคือเครื่องจะปล่อยสัญญาณคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า ไปยังเส้นประสาทช่วยลดความรู้สึกปวด และช่วยให้กล้ามเนื้อผ่อนคลาย ลดความเกร็งตัวของกล้ามเนื้อ หากท่านมีอาการปวดศีรษะและปวดคอบ่าไหล่ เราจะเน้นทำการรักษาใช้เครื่องมือบริเวณกล้ามเนื้อคอบ่าไหล่ เพื่อให้กล้ามเนื้อเกิดการคลายตัวและช่วยลดอาการปวดศีรษะค่ะ เครื่องอัลตราซาวด์เป็นการรักษาโดยการใช้คลื่นเสียงความถี่สูง ช่วยส่งความร้อนลึกลงไปยังกล้ามเนื้อและเนื้อเยื่อชั้นลึก ช่วยให้กล้ามเนื้อเกิดการผ่อนคลาย ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตทำให้เกิดการชะล้างของเสียที่ค้างทำให้เกิดการคลายตัวของกล้ามเนื้อและลดอาการปวดกล้ามเนื้อคอบ่าศีรษะได้ ข้อดีของเครื่องอัลตราซาวด์คือนอกจากเราจะใช้บริเวณกล้ามเนื้อบ่าสะบักได้แล้ว เรายังสามารถใช้เครื่องอัลตราซาวด์บริเวณกล้ามเนื้อที่ศีรษะขมับท้ายทอยได้อีกด้วยค่ะ การนวดช่วยทำให้เกิดการผ่อนคลายของกล้ามเนื้อกระตุ้นการไหลเวียนโลหิต การนวดมีหลายประเภท แต่สำหรับการนวดที่เราจะเน้นการนวดรักษาเฉพาะจุด ซึ่งจะเป็นการรักษาตามอาการ ในกรณีที่คนไข้มีอาการปวดบริเวณศีรษะขมับคอบ่า เราจะใช้วิธีการนวดคลายกล้ามเนื้อบริเวณศีรษะขมับและคอบ่าตามอาการค่ะ ในที่นี้เราจะมีการใช้น้ำมันอโรมาออยล์ระหว่างการนวดเพื่อเพิ่มความผ่อนคลายค่ะ ของเราจะมีการใช้น้ำมันกลิ่นลาเวนเดอร์ กลิ่นกุหลาบนะคะ แล้วก็กลิ่นแอปเปิลค่ะ เครื่อง shock wave หรือคลื่นกระแทกนะคะ เหมาะสำหรับอาการปวดกล้ามเนื้อเรื้อรัง โดยคลื่นนี้จะทำหน้าที่คลายกล้ามเนื้อ ช่วยกระตุ้นการไหลเวียนโลหิตนะคะ กระตุ้นการซ่อมแซมใหม่ของเนื้อเยื่อ และทำให้กล้ามเนื้อจัดเรียงตัวอย่างเป็นระเบียบค่ะ ข้อดีของเครื่อง shock wave คือใช้ระยะเวลาในการรักษาไม่นาน เห็นผลได้ค่อนข้างรวดเร็ว เพราะสามารถคลายกล้ามเนื้อที่มีอาการตึงตัวได้มาก แต่ข้อจำกัดของเครื่องนี้คือ เราไม่สามารถใช้เครื่อง shock wave บริเวณกล้ามเนื้อศีรษะโดยตรงได้ ดังนั้นจึงแนะนำให้ใช้เครื่อง shock wave รักษาอาการปวดกล้ามเนื้อบริเวณคอบ่าสะบัก ร่วมกับการใช้เครื่องมืออย่างอื่น หรือใช้การนวดบริเวณกล้ามเนื้อศีรษะแทนค่ะ การฝังเข็มแบบตะวันตกหรือ Dry Needling วิธีการนี้เราจะใช้เข็มสแตนเลสขนาดเล็ก ฝังลงไปตรงบริเวณปมกล้ามเนื้อที่มีความตึงตัว หรือจุด trigger point นะคะ เมื่อเข็มลงไปถึงบริเวณกล้ามเนื้อตึงตัวแล้ว จะเกิดการกระตุกของกล้ามเนื้อ และเกิดการคลายออกทำให้เกิดการจัดเรียงตัวของกล้ามเนื้อใหม่อย่างมีประสิทธิภาพ กระตุ้นการไหลเวียนโลหิตมาบริเวณที่มีการฝังเข็ม ช่วยชะล้างของเสียที่คั่งค้างออกไปทำให้ลดอาการปวดตึงของกล้ามเนื้อได้ค่ะ เมื่ออาการปวดศีรษะดีขึ้นแล้ว สิ่งสำคัญก็คือการป้องกันไม่ให้เกิดอาการปวดกลับเป็นซ้ำ การออกกำลังกายเพิ่มความแข็งแรงกล้ามเนื้อคอบ่าสะบัก ช่วยลดโอกาสการเกิดอาการบาดเจ็บเคล็ดตึงของกล้ามเนื้อคอบ่าสะบักได้ การยืดกล้ามเนื้ออย่างถูกวิธีและสม่ำเสมอ ช่วยให้กล้ามเนื้อคลายตัว ลดโอกาสการเกิดกล้ามเนื้อตึงตัวเป็นซ้ำค่ะ หากท่านมีอาการปวดศีรษะ สามารถเข้ามาปรึกษาเรื่องการรักษาและการทำกายภาพบำบัดได้ที่ ศูนย์เวชศาสตร์ฟื้นฟู โรงพยาบาลกรุงเทพราชสีมาค่ะ
เทคโนโลยีก้าวไกลมั่นใจเราดูแล